เขาไปทำไมเขาพูดอะไรได้ขนาดนั้นใช่ไหม
อืม
มันก็ทำให้ผมต้องติดตามให้ดูต่อ
ทั้งติดตามแล้วทั้งเริ่ม
เริ่ม
หมั่นไส้
มันก็ชอบสไตล์คำพูดเขาพูดได้ขนาดนี้เพราะจริง
อ่า คือรอกับพลาดรอ <laughs> คือถ้าเป็นคนไทยก็คือรอกับพลาด
คือแต่เขาไม่พลาดเขาก็แน่จริงอะ
อ่า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ก็เผลอหลับไป
หลับส่วนมากจะหลับ
ง่วง หลับยาวหลับไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกทีเนี่ยตื่นมาเนี่ยที่ลานวัดนั่นไม่เหลือใครแล้วหนังมันจบแล้วอะเขาฉายจบแล้วแล้วเพื่อนผมอะไรผมมันก็ทิ้งผมไว้เนี่ย
ครับ เออ
คือมันเหมือนมันแกล้งเราอะปล่อยเซอร์เราเลยปล่อยให้เรานอนอยู่ตรงนี้คนเดียว
แกล้ง โอ้โห คือนึกภาพตามเลยนะคือตอนแรกอ่ะก่อนหลับนี่คือคนแบบว่ามาดูกันเยอะมากอืม
คนเป็นร้อย คนเป็นร้อยพอลืมตามาอีกทีทั้งเวิ้งนั้นเหลือผมอยู่คนเดียวกับคนเดินอีกไม่กี่คนเนี่ย
อืม เออ แล้วจอหนังก็คือว่าเก็บไปยัง
กำลังจะเก็บ
กำลังจะเก็บ
ความที่เราเด็กอ่ะ
อืม
7-8 ขวบเราก็กลัวโอ้ยเฮียแม่งทิ้งไว้ตรงนี้โอ้ยอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยใช่ป่ะความกลัวเราก็จะรีบวิ่งกลับบ้านตอนนั้นมันก็ดึกแล้วตี
ครับ อืม
1 ตี 2เนี่ยทางที่ผมจะกลับบ้านเนี่ยมันก็ถ้าเป็นระยะทางเดินมันก็พอสมควรเนี่ย
อืม
แล้วเรายิ่งเด็กยิ่งกลัวเราก็เดินไม่ได้อ่ะ
ครับ
ต้องวิ่งอย่างเดียวอ่ะเอาง่ายคือเราต้องสับให้ถึงบ้านให้ไวที่สุดอ่ะ
อ่าฮะ อืมอืม
ด้วยความกลัวแม่งทิ้งไว้เฮียกลัวก็กลัวผีถนนแม่งก็มืดมิดเนี่ย
อืม
วิ่งวิ่งไปเนี่ยวิ่งจนเหนื่อยอ่ะจนไปหยุดตรงเนี้ยผมมายืนเหนื่อยอยู่ตรงเนี้ยมันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะกัดฟันวิ่งอีกชุดนึงอ่ะ
อืม นะฮะเพื่อที่จะ
จะ หลุดโค้งเนี้ยเข้าบ้านได้ละความรู้สึกเด็กมันก็จะรอดละความกลัวผมมาหยุดอยู่ตรงไอ้เนอร์เซอรี่เนี่ย
อืม อืม ครับ เป็นเนอร์เซอรี่
เนอร์เซอรี่เก่าปัจจุบันนี้ไม่เป็นละตรงนั้นนะไอ้เนอร์เซอรี่นี่มันจะมีต้นชมพู่ใหญ่
อืม แต่เนอร์เซอรี่นี่ไม่ล้างนะตอนนั้นคือว่ามี
ๆไม่ล้าง แต่ว่าเพียงตอนมืดๆมันจะมีต้นไม้ใหญ่
ครับ
ผมมาหยุดอยู่ตรงเนี้ยผมไปชำเลืองเห็นบางสิ่งบางอย่างไอ้บนต้นไม้เนี่ยผมตกใจเฮ้ยเนี่ยไอ้ตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นเงาดำๆอยู่บนต้นไม้เงี้ยแล้วมันเหมือนมีตาคู่หนึ่งจ้องเขม็งมาที่เราเงี้ยความรู้สึกเหมือนเราโดนจ้องถูกไหมมีคนจ้องเราอยู่เงี้ยเฮ้ยคืออะไรวะใช่ป่ะกลัวก็กลัวอยากเห็นก็อยากเห็นคืออยากจะรู้ว่าคืออะไรแต่มันก็กลัวก่อนที่กั้นใจวิ่งผ่านตรงนี้ไปให้ถึงบ้านได้เนี่ยดูแม่งให้รู้ไปเลยดีกว่าว่าตรงนี้มันคืออะไรมันเหมือนมีคนจ้องเราตลอดเวลา
อืม ครับ อืม นะฮะ
ผมเลยตัดสินใจเนี่ยหันไปมองเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยผมจำยันจนวันนี้เลยนะสมัยเด็กๆโคกเคยเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ถุงขยะตาวิเศษ
ถุงขยะตาวิเศษ
ถุงสีดำๆที่มันจะมีตาเขียวๆอยู่
อ๋อ เออทันอยู่ทันอยู่
เนี่ยมันปลิวไปห้อยติดอยู่งั้นเนี่ยผมก็มองเนี่ยกลัวผมกลัวจนถึงวันนี้เลยนะ
ฮะ
ทุกวันนี้ผมเห็นถุงพวกนี้ผมยังผวาอยู่เลย
ครับ
เนี่ยถุงมันปลิวไปติดบนต้นชมพู่เนี่ยแล้วก็พลิ้วไหวพลิ้วไหวตาก็มองผมอย่างเงี้ย
เออ
อยู่เงี้ยผมหลอนอยู่พักใหญ่เนี่ย ว่าแล้วอะไรแม่งจ้องไม่หยุดเลยตาเขียวปัดเลย นี่ผมกลัวมากเลยนะกลัวสุดขีดเลยเรื่องเนี้ย
ไม่ใช่เราตั้งใจฟังเพราะมันฝังใจไง
ใช่
แล้วเราตั้งใจฟังแล้วมันเป็นผีขยะตาวิเศษเหรอ
ใช่เข้าใจผิด ความกลัวมันก็จินตนาการไปเรื่อยไอเนี่ยเรื่องลี้ลับผมก็มีประมาณนี้
โอ้ยตอนจบโคตรพีกอะพาสลิงแตกด้วยโอ้โห
ประมาณนี้ประมาณ
โอ้โหเราอุตส่าห์ตั้งใจนะ
ว่า
จริงๆก็บอกว่าเป็นฝังใจเลยไง
ฝังใจคือ
เออ
ผีถุงขยะตาวิเศษ
แล้วมันน่ากลัวตั้งแต่แบบตื่นมาแล้วมันไม่เจอใครเลยหนังกลางแปลงอ่ะ
ใช่ก็บรรยากาศเนี่ยมันทำให้ผมกลัวไง
เออ
ผมกลัวผมก็กลัวผมก็เข้าใจว่าผมกลัวผีผมคิดถึงผีอยู่ไง
เออ
ผมก็เข้าใจว่าเนี่ยมันคือผี
นี่ต้องทำให้คนอื่นที่ดูอยู่เนี่ยไม่รู้กี่คนอ่ะก็ต้องจำไปถึง จำตั้งแต่วันเนี้ย
เข้าใจ
โคตรซีเลง จบแล้วเหรอ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอ้แล้วตอนนี้เลิกกลัวแล้วเหรอพี่
โอ้ ผมอะเอาแบบตอนนี้นะความเชื่อเรื่องผีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อถูกไหมแต่สมมติว่าผมเลือกที่จะเชื่อสมมุติว่าผมเชื่อผีเชื่อเรื่องผีแล้วมันไม่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
อืม ครับ อืม
มันก็ได้รับได้แต่ความกลัวกลับมาถูกไหม
ครับ
ผมไปเชื่อเรื่องพวกนี้มากกว่าหลักธรรมคำสอนมากกว่าเชื่อเรื่องในพระศาสดามากกว่า
เฮ้ย อืม
ถ้าเราเชื่อเรื่องพวกนี้ผีก็ทำอะไรเราไม่ได้
อื
ถูกไหมเราไปเชื่อเรื่องพวกนี้ยัง
ม ศึกษาด้วยเหรอศึกษาเรื่องพวกนี้เหรอ
ก็มีบ้างก็มีศึกษาพวก
อืม
ก็มีศึกษา
เข้าถึงได้ตอนไหนเนี่ย
บางสิ่งบางอย่าง
ศึกษาที่ไหนเนี่ยตอนอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก
ข้างใน
เหรอ
ส่วนมากผมจะไปบรรลุข้างในเพราะเวลามันเหลือเยอะ
เฮ้ย คุณนี่รู้หลายเรื่องเลยนะ
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพับชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ผมชอบอะไรผมจะศึกษา
ยังไงฮะอย่างพี่สมรักนี่คือศึกษายังไงถึงแก่นเขาเลยเหรอ
อย่างผม ก็ประมาณนึงผมรักคำสิงผมดูเขาตั้งแต่เขาชกมวยไทยผมดูเขาชกมวยไทยตอนนั้นผมไม่กี่ขวบเองชอบดูสมัยนั้นมันจะมีให้ดูจากรายการยอดมวยเอก
อืมยังจำได้แม่นเลยนะอืม
ก่อนนอน ใช่ยอดมวยเอกคือว่าเด็กๆผมไม่ค่อยดูการ์ตูนเลยผมชอบดูมวยเพราะมวยมันเป็นกีฬาลูกผู้ชายผมชอบดูเห็นผมเห็นสมรักต่อยโอ้มันต่อยเก่งขนาดนี้วะ
ครับ ครับ
คือเชิงชกอะไรแบบว่าอัจฉริยะมากอ่ะเก่งคนนึงเก่งมากๆคนนึงแต่ว่าความเก่งของเขาเนี่ยเขาก็อาภัพนิดนึงเพราะในรูปแบบมวยไทยเขาไม่เคยได้แชมป์เลยไม่เคยได้เข็มขัดไม่ว่าจะเป็นลุมพินีราชดำเนินเขาไม่เคยได้เลย
อืม แต่เขาต่อยเก่งมาก
แต่เก่งจริงมันอาจจะเป็นเพราะสายมวยของเขา
ครับ
สายมวยศึกมวยของเขาเนี่ยมันไม่ผูกกับเข็มขัดนี้ส่วนแชมป์เนี่ยก็จะเลี่ยงที่จะชกเขา
ครับ
คือยุคนั้นใครต่อยกับเขาเนี่ยเขาพาออกทะเลหมดพาเสียทรงหมด
อืม
คือพาอาย
อ๋อ
ต่อยกับเขาแล้วนอกแพ้ไม่ว่าจะอายด้วยเขาพาออกอ่าวออกทะเลหมดเขาจะเป็นมวยชกนี้ไอ้ฟอร์มเด็ดๆของเขาก็มีเยอะ
ครับ อืม ครับ
ในแบบมวยไทยนะที่ผมดูเงี้ย
อย่างเช่น
สอนมวยพนมรุ้งศิษย์สวปเงี้ยนั่นก็ยอดฝีมือคนหนึ่งอะ
ครับ อืม
เจอสมรักต่อยไม่เป็นเลยไฟที่เขาเจอกับนางภูบลหนองกี่เผายุทธอย่างเงี้ย
อือหือ
จอมยุทธแห่งศึกวันทรงชัยเนี่ย
ครับ
จอมไถนาที่เรื่องเขาอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของวันทรงชัยในยุคนั้นเลยแต่พอมาเจอสมรักเนี่ยที่เขาว่าคนอย่างนางภูบลเนี่ยอย่าไปเตะเขา
ครับ
เพราะเขาคือจอมไถนาถูกมาเตะผิดเตะถูกเขาไถนาได้นี่จบใช่ไถเลย
พอจับปุ๊บไถแล้วเลย
สมรักเตะเด้งเตะเด้งเตะนิ่มเลยเตะ
จับไม่ได้เลยเหรอ
จับไม่ได้เขาสลับขาเตะเขาหลอกเตะเตะเพลินเลยเตะคือเรียกว่าเตะถวายเจ้าเลยผมดูว่าเขาเก่งจริงใช่ไหม
อืม ครับ อืมอืม ครับ
แต่มาติดตาเขาไฟหนึ่งคือในระหว่างที่เขาชกมวยไทยเนี่ยเขาชกสมัครเล่นด้วยสมัครเล่นคือว่าเขาชกให้กับเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาเขาชกสมัครเล่นตอนบ่ายเนี่ยเขาชกมวยสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยเขาเข้ารอบชิงเขาเจอกับไลแมนบุญถม
อืมจำแม่นมาก
ไลแมนบุญถมเนี่ยนั่นเป็นอดีตเหรียญทองเอเชียนเกม
โอ้โห
แต่ว่ามาเจอสมรักคำสิงห์เนี่ยมวยรุ่นน้องปรากฏว่าสมรักเนี่ยน็อกเอาท์ไลแมนบุญถม และได้แชมป์ประเทศไทยคือว่าใครที่เป็นแชมป์ประเทศไทยนั้นจะได้ติดธงชาติไทยเพื่อจะไปติดทีมชาติเพื่อจะไปชกกีฬาอื่นๆต่อไปมันคือซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกอะไรก็ว่าไปเนี่ยคือสมรักได้แชมป์ประเทศไทยตอนบ่ายตกกลางคืนเนี่ยเขามีอีกศึกหนึ่งเขาชกคู่เอก
อืม ครับ อืม อืม วันเดียวกันอ่ะ
วันเดียวกันเขาต้องชกมวยไทยต่อเลยเขาเจอกับฉมวกเพชร5พลังเนี่ยขุนเข่าคอมพิวเตอร์ในเวลานั้นเนี่ยฉมวกเพชรเนี่ยผ่านอะไรมวยอะไรมามากมานักต่อนักแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม ครับ
สามารถเพชรอรุณก็เคยเจอมาแล้วอะไรประมาณนี้แล้วคู่นี้เจอกันเนี่ย
อืม ยอดมวยอ่ะคือยอดมวย
ใช่ยอดมวยเจอกันบ่ายสมรักชกสมัครเล่นตกกลางคืนมาชกมวยไทยเจอกับฉมวกเพชร5พลังฉายาขุนเข่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเจอสมรักเนี่ยคอมพิวเตอร์พังเลย
ครับ โอ้โห
ไม่สามารถใช้เพลงเข่าทำอะไรสมรักได้เลย
ทั้งที่พี่สมรักนี่คือว่าต่อยช่วงบ่ายมาแล้วนะ
ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นน่ะถามว่าอายุสมรักเท่าไหร่
ครับ
18 19แค่นั้นเอง
อื
คือเด็กนั่นน่ะ
ม ครับ
ถ้าเขาชกกับมวยรุ่นพี่ได้ขนาดนี้
กำลังกัดมันเลย
ใช่เขาโอ้โหเขาเก่งมากแล้วเขาบอกว่าเขาอายุ18เนี่ยแผ่นดินนี้ไม่มีใครสู้เขาแล้วเขาบอกว่าในรูปแบบสมมุติว่าเป็นกีฬาชนิดอื่นอย่างคาราเต้เขายังมีสายดำนั่นคือสุดของคาราเต้เขาถามว่าสมรักเนี่ยถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยสายอะไร
อืม ครับ สายอะไรฮะ
สายทองคำเขาบอกคนอย่างเขาเนี่ยสายทองคำเลยทีเดียว
อืม สายต้องกลับเลยทีเดียวเหรอ
เขาเก่งมาก มวยไทยสายทองคำสมรักผมชอบเขาผมชอบลีลาการชกและลีลาการพูดของเขา
อืม ครับ
ช่วงที่เขาชกมวยสมัครเล่นทีมชาติโอลิมปิกเกมเนี่ย
ครับ
โอลิมปิกเกมเนี่ยสมรักเคยไปมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะเขาได้เหรียญทองเอเชียนเกมมาเหมือนกัน
อืม
แต่ครั้งเนี่ยมันเป็นกีฬาใหญ่โอลิมปิกเขาเคยไปมาหนึ่งครั้งที่บาร์เซโลนาเกมที่ประเทศสเปนเนี่ย
โอ้โห
เขาไม่ได้เหรียญแต่เป็นครั้งแรกของเขาเขา
ปีอะไรฮะปีอะไรฮะ
บาร์เซโลนา1962
โอ้โห ผมลองถามมะเนี่ยยังจำได้อีกเหรอ
1962 บาร์เซโลนาแต่มาปี 1966 เนี่ยแอตแลนตาเกมนั่นคือประวัติศาสตร์จารึกไว้วันนั้นว่าประเทศไทยนั้นได้เหรียญทองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยน้ำมือสมรักคำสิงห์
อืม
แต่รูปแบบเป็นยังไงนะผมอยากอธิบายให้ฟังเป็นฉากๆมวยสมัครเล่นเนี่ยมันต้องชก
นะฮะ
5 ครั้ง
ครับ
ถึงจะได้เหรียญทองถูกไหมสมรักนั้นไม่ใช่ตัวเต็งตัวเต็งในปีนั้นคือวิชัยราชานนท์ขัดโพที่ฝรั่งเขายกให้เป็นเต็งหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
แต่วิชัยทำได้แค่เพียงแค่เหรียญทองแดงเพราะว่ารอบรองเขาไปแพ้อิสวานโคแวกจากฮังการี
ครับ อื
นี่คือวิชัยนะส่วนสมรักเนี่ยมารอบแรกเขาเจอกับตัวแทนจากประเทศปาโตริโกนั่นคือจากทวีปอเมริกา
ม นะฮะ
ชื่อดาเนียลเซดา คู่นี้ชกกันเนี่ยสมรักต่อยขาดรอบแรกนะมวยมันยังไม่เกตยังไม่เท่าไหร่สมัยนั้นยุคนั้นมันจะมีสถานีวิทยุสปอร์ตเรดิโอสัมภาษณ์สดสมรักคำสิงห์ผมเปิดฟังด้วยคุณสมรักครับเนี่ยรอบแรกคุณผ่านมาได้แบบฟอร์มดีมากเลยครับเป็นยังไงคุณชกยังไงสมรักว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพราะตัวนี้ช้าตัวนี้แบบว่าไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันยังให้คำตอบพิสูจน์อะไรได้เพราะมันเป็นแค่รอบแรกคอยสัมภาษณ์เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสิ่ง
อืม ครับ คือเขาพูดแบบนี้เหรอประโยคที่คุณพูด
เขาพูดแบบนี้เนี่ยผมเริ่มฟังเขาได้แล้วนะนี่คือเปิดตำนานไม่ได้โม้ตำนานไม่ได้โม้เปิดจากตรงนี้
อืม อ่าฮะ
คุณสมรักครับรอบ2เนี่ยคุณต้องเจอศึกหนักนะครับเพราะนี่คือดาวรุ่งจากแอฟริกาใต้
อืม
ชื่อเฟลิปเอนดูคนนี้เขาเพิ่งจะน็อกคู่ต่อสู้มาเนี่ยเขาเป็นมวยดาวรุ่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหมัดเขาหนักมากคุณสมรักต้องเจอเขาเนี่ยคุณรู้สึกยังไงสมรักคำสิงให้สัมภาษณ์ว่าเจอคนตัวนี้เหรอหมัดหนักเหรอผมอยากรู้ว่าขึ้นเวทีไปแล้วเนี่ยจะหมัดหนักหรือหนักหมัด
อืม
หมัดหนักต่อยไม่โดนก็เท่านั้นแหละครับ
อืม
เขาให้สัมภาษณ์แบบนี้
ครับ
มันชวนให้ผมต้องติดตามอ่ะเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้จริงๆวะ
<laughs> เออเออฮะ คือเก่งขนาดนี้เออพูดแบบคนเก่งมากอืมครับ
ใช่เก่งเขาพูดอย่างเงี้ย สไตล์การพูดอย่างนี้ พอถึงเวลาชกจริงขาดเลยยกแรกขาดสมรักนำ 8-2 เลย
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกโอ้โหขาดจริงๆเว้ยสมรักเก่งจริงพอยก2เหมือนประมาทยื่นหน้ายื่นตาหลอกอะไรประมาณเนี้ยโดนของเขาไปบ้างทีนี้หล่นเลยสมรักโดนเขาทิ่มร่วงบ้างแล้วความประมาทเนี่ย
อืม อืม ล่วง อืมถึงขนาดว่าล่วงเลยไหม
ทิ่มลงไป ร่วงเลยนับ8ลงไปเนี่ยก้นเตี้ยลงไปตาเหล่เลยอ่ะโดนหมัดนั้นน่ะนับ8ใจหายใจคว่ำทั่วประเทศคนที่เชียร์ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่สมรักอาศัยความเก๋าเอาตัวรอดไปได้
อืม ครับ อืม
ครบยกเนี่ยชนะคะแนนไป12-8 หมัด
ครับ
หืดจับเกือบไม่รอดเพราะไปอย่างนี้
อืม
ไปยื่นหน้ายื่นตาหลอกพอชกเสร็จปุ๊บเนี่ยสปอร์ตเรดิโอสัมภาษณ์อีกแล้ว
อืม
โอ้คุณสมรักครับโอ้โหจะหายใจคว่ำเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับหมัดนั้นคุณโดนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้แฟนมวยชาวไทยตกใจกันมากเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นจริงๆหมัดนี้
อืม
สุดท้ายเอาแม่เขาเข้ามาอยู่ในสาย
ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับการชกแบบนี้
ครับ
สมรักบอกว่าเขาประมาทแม่เขาก็บอกว่าประมาทไม่ได้นะคนเชียร์ทั้งประเทศแล้วรู้ไหมใครเชียร์อยู่ในหลวงท่านทรงเชียร์อยู่นะจะมาชกแบบนี้ไม่ได้นะพอสมรักรู้งี้สมรักก็ขอโทษโอ้ผมไม่รู้จริงครับผมขอโทษผมจะตั้งใจชกให้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
อืม อืม
เอาละครับผลอีกคู่หนึ่งออกมาแล้วครับคุณสมรักครับไฟต่อไปนี่มีความหมายมากเพราะหากคุณชนะในไฟต่อไปนั่นหมายความว่าการันตีว่าคุณจะต้องมีเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อย
อืม
แต่ว่าคู่ชกของคุณนี่ก็ระดับพระกาฬแล้วครับลามัสปาเลนี่จากรัสเซีย
อืม
เป็นแชมป์ยุโรปด้วยแล้วที่สำคัญเขาเป็นมวยซ้ายด้วยโอ้โหคุณสมรักคุณจะยังไง
อืม แล้วก็เป็นตัวเต็งด้วย
ใครเขาก็เต็งเข้ามาเหมือนกันคุณสมรักคุณเจอตัวนี้คุณรู้สึกยังไงครับสมรักบอกอะไรไหมคุณไปเช็คประวัติผม
ครับ นี่
ผมเนี่ยรับกินมวยซ้ายอยู่ต่อไปยาวๆมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยไปเช็คประวัติให้ดีโอ้คุณพูดอย่างนี้เลยคุณมั่นใจขนาดนี้เหรอ
อืม โอ้ย โอ้ย
ทางสปอร์ตเรดิโอสัมภาษณ์ว่าเอาคุณมั่นใจอะไรขนาดนี้คุณแล้วคุณจะมีวิธีชกกับเขายังไง
อืม
สมรักก็บอกว่ามันก็ไม่ยากอะไรครับเจอมวยซ้ายเราก็แค่ชิงออกก่อน
อืม
มันก็มีอยู่เท่านี้ไม่ได้ยากอะไรสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยพวกเสี่ยเต้นรถเนี่ยทนฟังไม่ไหว
ครับ
โทรเข้ามาว่าถ้าคุณทำได้จริงคุณเอารถไปเลยเนี่ยผมอัดฉีดให้คุณอย่างนี้อย่างนี้เลย
ครับ
สมรักก็บอกพูดแล้วอย่าคืนคำนะ
อืม
ออกอากาศไปแล้วนะพยานเยอะนะผมเลือกสีนั้นสีนี้นะตอนนั้นผมฟังอยู่เป็นอย่างเงี้ยผมฟังอยู่ฮามากตลกมากสรุปสมรักก็ขึ้นไปเจอกับลามัสปาเลนี่รอบ 3เนี่ยแล้วเขาต่อยขาดจริงๆต่อยขาดลอยต่อยแบบว่าแชมป์ยุโรปสู้เขาไม่ได้เลยต่อยขาดเขาทำได้อย่างที่เขาพูดจริงแต่เขาก็ยังไม่ลืมนะเขายังทำอย่างนี้อยู่
อืม อืม ครับ
จนกรรมการต้องเรียกมาเตือนเนี่ย ไม่ได้นะไม่ได้นะผิดกติกานะไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ อืม
ครบยกสมรักชนะไปประเทศไทยได้เหรียญละทองแดงละโอ้โหเก่งมากกลับมาสัมภาษณ์สมรักโอ้โหคุณชกดีมากครับคนไทยปลื้มมากคุณชกฟอร์มดีมากเลยแต่ไฟต์ต่อไปละครับถ้าคุณชนะคุณจะเข้ารอบชิงทันทีครับ
ทองแดงมีแน่ อืม ฮะ
และคู่ที่สำคัญคุณเจอกับม้ามืดตัวเนี้ย
อืม
คือว่าลีลาการชกของเขาเนี่ยเดินหน้าต่อยไม่หยุดอ่ะเป็นตัวแทนจากทวีปอเมริกาใต้นะครับจากประเทศอาร์เจนตินาฮูลิโอพาโบชาคอนครับโอ้โห
อืม โหย
คุณเจอคนนี้คุณจะยังไงครับคุณสมรักคุณจะมีวิธีต่อสู้กับเขายังไงสมรักบอกว่าอะไรไหมให้ตัวนี้มองผ่านไปเลยได้ไหม
จำแม่นด้วย เฮ้ย
ไม่ขอพูดถึงได้ไหม
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่อยู่ในสายตาไปสนใจดีกว่าว่าผมมันจะชิงกับใคร
อื
จะเข้ารอบชิงกับใครไอ้นี่ผ่านไปเลยไม่มีอะไรเขาบอกไม่มีอะไรเลยประมาณนี้นะโอ้โหเขาไปทำไมเขาพูดอะไรได้ขนาดนั้นได้ไหม
ม ครับ อืม อืม
มันก็ทำให้ผมต้องติดตามให้ดูต่อ
ทั้งติดตามแล้วทั้งเริ่ม
เริ่ม
หมั่นไส้
มันก็ชอบสไตล์คำพูดเขาพูดได้ขนาดนี้เพราะถึง
อ่า คือรอกับพลาด
รอ
คือถ้าเป็นคนไทยก็คือรอกับพลาด
คือแต่เขาไม่พลาดเขาก็แน่จริงไง
อ่า
พอถึงเวลาชกจริงขาดจริงๆคู่นี้ขาดตั้งแต่สมรักต่อยมาคู่นี้ขาดสุด
รอโอ้โหย
21-8 หมัดขาดเลยขาดลอยชาคอนครบยก3ยกเนี่ยชูมือสมรักชาคอนตบมือให้สมรักเลยเก่งมากเชื่อไหมวันเวลาผ่านไปฮูลิโอพาโบชาคอนไปชกมวยอาชีพเป็นแชมป์เป็นโลกเฟเธอร์เวท
อืม
WBO นะ
รอ
ส่วนไอ้เฟลิปเอนดูที่ต่อยสมรักลงไปนับ8 นั่นก็เป็นแชมป์โลกเหมือนกันคือก่อนจะมาเป็นแชมป์โลกในเส้นทางมวยอาชีพเนี่ยโดนสมรักสอนมวยมาหมดแล้ว
อืม อื
ในยุคนั้นนะ
มอืมอืม
เอาละครับเข้าสู่รอบชิงแล้วครับโอ้โห
อืม
วันที่คนไทยต้องเชียร์กันต้องลุ้นกันทั้งประเทศครับแต่ดูได้ว่า
นะฮะปิดถนนกันเลยใครทำอะไรต้องวางมือเลย
ใช่สมรัก ต้องเจอกับตัวไหนก็หนักทุกตัวแหละครับเพราะว่าเต็งหนึ่งตอนนั้นนี่คือฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์
ครับ โอ
โคตร้มวยในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยชกโอลิมปิกร่วมรายการเดียวสมรักเพียงแต่ว่าอยู่คนละสายส่วนเต็งสองนั่นคือเซราฟิมโตโดรอฟครับแชมป์โลกมวยสมัครเล่นคนปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเจอใครก็หนักผลออกมาแล้วเซราฟิมโตโดรอฟนั่นไปปราบฟลอยด์เมเวเทอร์ได้ถึงที่เลย
ย อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืม อืม
คือฟลอยด์ตอนนั้นมันอายุแค่19นั่นเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตมันนะในรูปแบบมวยแล้วมันไม่เคยแพ้ใครเลยคือมันไปแพ้โตโดรอฟเนี่ยแล้วเราก็มองว่าโตโดรอฟเนี่ยไปปราบฟลอยด์เมเวเทอร์มาได้มันก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วมันเคยชนะสมรักคำสิงห์มาแล้วด้วยในแบบเกมแบบขาดลอยมาแล้วด้วยโอ้โหมันก็คนไทยก็หนักใจโอ้โหแม่งมาเจอตัวนี้จากบัลแกเรียแล้วมันเป็นแชมป์โลกมวยสมัครเล่นคนปัจจุบันด้วยโอ้โหเจอของแข็งแล้วมันจะสู้กันได้ไหมเนี่ยสัมภาษณ์โตโดรอฟบ้างแล้วทีนี้
อืม แข่งโป๊ก อืม
รอบชิงเจอสมรักรู้สึกไงมันบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ต่างอะไรกับรอบแรกเจอวันนี้คือสบายมากเจอสมรักคือมันก็ไม่เห็นเราอยู่ในสายตาเหมือนกัน
อ่า
สัมภาษณ์สมรักบ้างแล้วว่าสมรักเจอโตโดรอฟเนี่ยจะทำยังไงเคยแพ้มาด้วยอะไรประมาณนี้สมรักบอกว่าที่ผมเคยแพ้ในครั้งนั้นน่ะนั่นมันคือสมรักคนเก่านั่นคือสมรักเพย์บอยสมรักคนนี้เนี่ยจะสู้เพื่อคนไทยทั้งประเทศและผมสัญญาผมจะเอาเหรียญทองกลับมาถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้โอ้โหเราฟังแล้วขนลุกโอ้โห
ครับ อืม อืมขนลุกเลยนะนี่ก็ฟังก็ขนลุกนะ
เอาจริงสมรักแม่งเอาจริงแล้วไงพอถึงเวลาชกจริงสมรักขึ้นเวทีก่อนมุมแดง
อืม ครับ
ใส่ชุดอุปกรณ์ของ FBT ขึ้นมา
อืม
ของไทยตอนนั้นที่มือชูพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นมาเลยคือเขาจะสู้เพื่อคนนี้เลยขึ้นเวทีไปส่วนโตโดรอฟขึ้นมาด้วยมาดแชมป์โลกคนปัจจุบันแชมป์โลกสมัครเล่นแม่งมาดแม่งดีมากเลยขึ้นมาโงเห้งมันดีมาก
ครับ อืม อ่าฮะ
พอขึ้นมาชกกันเนี่ยมันเป็นมวยชิงจังหวะต่อยทั้งคู่มันดูแล้วมันอึดอัดแล้วมันบีบหัวใจไงดูแล้วมัน
อืม
เฮ้ยแม่งแบบว่าโตโรลอฟนำแล้ว 1-0ความรู้สึกเอาเฮียโดนแล้วเว้ยเฮียใช่ป่ะแป๊บหนึ่งสมรักโต้ไป
อือหือ
2-1 1 เท่าแล้วมันไปจบยกแรกที่สมรักนำ 2-1 ความรู้สึกยังไม่อุ่นใจ
ครับ อืม
พิษณุดินกัดเป็นผู้บรรยาย
อือหือ
ตอนนั้นบอกว่ามวยระดับนี้ครับนำ 2-1 ถือว่าไม่ได้นำเพราะมันจะออกอะไรก็ได้ยังไม่มีใครรู้เลยแต่พอหมดยกแรกเนี่ยสมรักเข้าไปที่มุมไปถามเทรนเนอร์ของเขาเนี่ยโค้ชของเขาคือฮวนฟอนตาเนียนจากคิวบาเนี่ยเขาถามฮวนฟอนตาเนียนว่าเขาชกยังไงฟอนตาเนียนบอกว่า
ครับ
you number one now วันเนี้ยมึงคือที่หนึ่ง
อืม
มึงอะเป็นแชมป์วันนี้แหละสมรักมั่นใจเลย
ครับ
เมื่อโค้ชพูดอีกกูชกดีนี่หว่าพอยก2ระฆังดังสมรักวิ่งเข้าไปตะบันชนิดที่ตัวล้อมันตั้งตัวไม่ทันเนี่ยลุกไล่ตะบันเนี่ยคะแนนไหลเลยทีนี้สมรักนำ 5-2 พอนำไป
อืม อือหือ
5-2 อุ่นใจแล้วประเทศไทยพิสุนินกัดบอกว่าคนอย่างสมรักครับถ้าเขาได้นำใครเนี่ยยากที่ใครจะตามได้
อืม
เราก็มั่นใจกันพอขึ้นยก3สมรักออกไปชกมันไม่เหมือนที่คิดนะเหมือนว่าเขาก็เริ่มจะแผ่วๆแล้วโตโดลอฟเริ่มไล่แล้ว
อืม
สมรักขยับขึ้นนำ 6-2 โตโดลอฟโต้มา 3-6 4-6 ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
มันบีบหัวใจมากมันไล่ไล่ไล่เนี่ยบวกหมัดกันเป็น 7-5 โอ้โหใจหายนึกว่ามันจะไล่มีอีก
อืม
7-5 แล้วโตโดลอฟก็ไล่สมรักก็หนีถอยถอยหนีเพื่อชัยชนะ
นะฮะ
สุดท้ายอาศัยเขาว่ามวยเชิงดีเขาแผ่วพราวเขาชิงต่อยได้หมัดหนึ่งเป็น
อืม อืม
8-5 เนี่ยสกอร์อยู่ที่เท่านี้แล้วสมรักก็วิ่งเลยระฆังดังหมดยกโอ้โห จารึกไว้ในประวัติศาสตร์
โอ้
ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยจารึกเอาไว้นะครับ วันนี้ครับวันที่ 5 สิงหาคม สมรักคำสิงห์ครับวีรบุรุษจากตำบลเนินสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยเป็นเหรียญแรกครับสมรักนั้นอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขึ้นมาบนเวทีด้วย
ทางนี้พวกเราทุกๆคนชาวไทยทุกๆคนนะครับ
ภาพนี้ครับได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมไปทั่วโลกครับ ภาพชัยชนะของสมรักคำสิงห์ครับ และพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่สมรักนั้นอัญเชิญขึ้นไป ก็พระบารมีของพระองค์นะครับก็ช่วยทำให้นักชกไทยประสบความสำเร็จครับ
สมรักคำสิงห์ได้เหรียญทองวิ่งเข้าไปกอดฮวนฟานดาเนียนผู้บรรยายบอกว่าคืนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเรามาฟังเพลงชาติไทยที่เพราะที่สุดในประวัติศาสตร์สมรักขึ้นโพเดียมรับเหรียญทองโอ้โหนั่นคือเหรียญแรกในประเทศเรา
ครับ อืม
นั่นคือสไตล์ของเขาไม่ได้โม้สมรักคำสิงห์ในตอนนั้นคือเขาได้เหรียญทอง
อืมนี่ ครับ
ประมาณนี้ครับคือผมชอบฟังเรื่องพวกมวย
บอกว่ามันละเอียดยิบเลยมา รอบๆตัวนี่คือเก็บรายละเอียดหมดเลย
ครับผม
นี่ถ้าผมเป็นพี่สมรักคือว่าผมก็ดูไปแล้วต้องยิ้มไปนะว่าเฮ้ยสิ่งที่กูพูดวันนั้นมึงเอามาพูดวันนี้ครบหมดทุกอย่างเลยแล้วเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยปะเนี่ย
ครับครับครับ
จริงป่ะ
ประมาณนี้ประมาณ
ผมก็ไม่รู้นะว่าผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นว่ามันจะแบบขนาดนั้นเลยอะ
ลองกลับไปดูเทปดูผมชอบดูประจำ
แค่ชื่อนักมวยที่ต่อยกัน5 คนน่ะคุณพูดมาเนี่ยคุณไม่ติดขัดเลยนะแล้วมันกี่ปีแล้วอะตั้งแต่พี่สมรักรับเหรียญอะ
ปี 2539
โอ้โห
แล้วสุดท้ายเขาก็เอาเหรียญเนี่ยไปถวายให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วในหลวงรัชกาลที่ 9เขารับแค่เหรียญนี้เหรียญเดียว
อื
เขารับแค่เหรียญส่วนคนเหรียญคนอื่นเขาไม่เอาละเขาเอาแค่เหรียญสมรักเก็บไว้เหรียญเดียว
ม โอ้ โหรู้สึกเป็นเกียรติมากนะพอมาฟังเรื่องนี้แล้วก็เป็นฉายที่มาที่ไปของฉายาไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้เขาเริ่มจาก
ถูกไหมฮะเพราะว่าเริ่มจากมวยตรงนี้แหละ
เขาจะเป็นคนพูดจาลักษณะแบบนี้
อืมเหมือน
ก็เขาเป็นคนแบบนี้คือว่าผมเคยอ่านหนังสือเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าก็เขามั่นใจเขาก็พูดด้วยความมั่นใจ
อืม
นักข่าวถามว่าเขามั่นใจไหมเขาจะชกไงเขาก็พูดในรูปแบบของเขาเขาจะบอกผมกลัวครับผมไม่กล้าครับผมไม่สู้ครับมันก็ไม่ใช่ประมาณนี้ครับ
อ่า อืม อืม อ่า โอ้โหหมดยัง
หมด
มี
มีให้อีกนิดนึงก็แล้วกัน
อย่างนี้หนึ่ง
เก็บความรู้อะไรประมาณนี้
อืมอืม
แมนนี่ปาเกียวเนี่ยยอดมวยโลกในตำนานชาวฟิลิปปินส์จากเกาะมินดาเนาเนี่ย
อืม คุณก็ศึกษาเหรอ
ก็ผมก็ต้องเจอเขาบ้างในรูปแบบมวยแชมป์โลก8รุ่นคนแรกคนเดียวในประวัติศาสตร์มวยโลกคงไม่มีใครทำได้เท่าเขาอีกแล้วความยิ่งใหญ่ของเขานั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากในรูปแบบมวยสากลนะแต่วันหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะยิ่งใหญ่เนี่ยเขาเคยมาชักอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยหมัดตัดลำตัวของเม็ดเงินกระทิงแดงยิมนั่นหมายว่าก่อนที่ปาเกียวจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาก็เคยแพ้อย่างย่อยยับมาแล้ว
อืม อืม เออ อืม อืม
ถึงเขาจะทำน้ำหนักตัวไม่ผ่านอะไรแล้วต่างเขาขึ้นชกด้วยสปิริตนี่แหละเขาทำน้ำหนักตัวไม่ผ่านแล้วแต่สุดท้ายเขาก็โดนเม็ดเงินเนี่ยต่อยท้องลงไปเนี่ยโดนน็อกในยกที่3ถ้าปาเกียววันนั้นถ้าปาเกียววันนั้นไม่สู้ต่อไม่อะไรต่อชีวิตเขาก็มาไม่ถึงวันนี้นั่นคือนั่นมันบอกให้เรารู้ว่าคนเรามันล้มมันแพ้เนี่ยอย่าไปยอมแพ้อย่าไปท้อก็คือสู้ต่อไปนะปาเกียวแพ้เม็ดเงินวันนั้นไม่มีสภาพเลย
ครับ ล็อกเลย ครับ อืม ครับ
สุดท้ายขึ้นมายิ่งใหญ่ได้
อืม
ส่วนเม็ดเงินคนชนะในวันนั้นเนี่ยทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่ปาเกียวทุกวันนี้มีเครื่องบินส่วนตัวแล้วอะ จะเป็นประธานาธิบดีอยู่แล้วมั้ง โหคนฟิลิปปินส์เขาศรัทธามากเนี่ยคือมันไม่ย่อท้องอ่ะมันสู้ต่อ
เออ ครับครับ
คือประมาณนี้เป็นเกร็ดประมาณนี้
เออ จบแล้วนะฮะ EP พิเศษเรื่องพี่สมรักนี่ผมต้องยอมรับนะยอมรับที่ทุกคนได้ฟังการเล่าเรื่องเนี่ยคือให้รู้ว่าเขาเวลาศึกษาอะไรเนี่ยศึกษาจริง
ครับผมครับผม ครับ
นะแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องต้องบอกว่ายิ่งบอกก่อนหน้านั้นพระไตรปิฎกเรื่องอะไรเงี้ย
ครับผม ผมชอบอ่านในเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องศาสนาผมจะชอบหมด
อืม ครับ
ชอบอ่านหมด
ครับ
ใจ
แล้วนี่ก็คือเอิร์นวัดใหญ่นะ EP พิเศษแล้ว EP พิเศษเกี่ยวกับข้างในคุกยังมีเก็บไว้อยู่บ้างป่ะ
ไม่รู้จะมีเหลือหรือบ้าง
แล้วไหนนึกได้โทรหาผมนะ
ครับผมครับผม
นะผมมาถ่ายทอดน้องๆอ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเอิร์นวัดใหญ่ด้วยนะครับนี่นะเพื่อนที่เข้ามา
ครับผม
เล่าเรื่องสร้างความสนุกให้กับน้องๆกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะไรบ้าง
ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวที่จะเป็นวิทยากรนะก็อาจจะเข้าไปในโรงเรียนบ้างในเรือนจำบ้างแล้วก็มีเสื้อตอนนี้ก็มีทำเสื้อซีเลงซูลิงอยู่ก็ติดต่อไปที่
ครับ
Facebook ของผมก็เอิญฝั่งทนนะครับ
นะขึ้นไว้ให้หน่อยฮะ
ครับแล้วก็อาจจะมีงานรับรีวิวอะไรผมก็รับอยู่เหมือนเดิมครับก็ยังรับรีวิวอยู่บ้างสินค้าอะไรก็ติดต่อมาได้ครับที่ Facebook ผม
ครับ ติดต่อได้ที่ Facebook
Facebook เอิญฝั่งทนแล้วก็ต่อเอิญวัดใหญ่
TikTok เอิร์นวัดใหญ่
ครับผมครับ
ภาษาไทยเลย
ครับผม
นะขึ้นไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับนะโอเคครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะแป้งชิแป้งตลับนะครับใช้ได้ผู้หญิงชายนะเป็นแป้งเนื้อนุ่มนะใช้แล้วผิวพรรณดีนะผิวหล่อผิวสวยกันหมดเลยนะแล้วที่สำคัญช่วยความกระจ่างใสช่วยความมั่นใจด้วยนะแล้วก็คุมมันคุมเหงื่อนะครับทุกอย่างจบที่แป้งชีครับและฝากด้วยครับแก้วเพื่อนะครับยังเหลืออยู่นะก็ทำมาแค่100ใบนะครับใครที่ยังไม่มีนะวัยรุ่นกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ต้องจัดนะครับทักไปได้เลยนะสินค้าทั้งหมดนี้ในเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ครับผมเอาละคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นน้ำพักน้ำเลี้ยงค่าข้าวค่าน้ำมันค่าเดินทางในการทำคลิปของเราแต่ละคลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมและเอิร์นวัดใหญ่ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ ผมครับ สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ